ให้เขียนชื่อ 3 บุคคลสำคัญ
ครับ
หรือคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกคุณในช่วงเวลาปัจจุบัน อ่ะเราสลับมาเริ่มที่ฟรีนก่อนบ้างครับท่านผู้ชมครับฟรีนก็คือเขียน
อืม
3 คนดังนี้ แม่กับฟลัฟฟี่เป็นข้อ
อืม
1 ข้อ 2 คือ Girl ฟรีนแฟนคลับข้อ
อือหือ
อืม
3 ซึ่งถ้าใครตามฟรีนมาตลอดฟรีนจะพูดถึงตัวเองว่าจะไม่ลืมรักตัวเองอีกแล้ว
อืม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 
และเขียนว่า me ลงไป
Me
คือตัวเองนี่คือ
yes
3 บุคคลเนาะอยากพูดถึงใคร หรือสรุปโดยภาพรวมแบบเร็วๆก็ได้นะ จะได้มีทุกคน
ภาพรวม ภาพรวมก็หนูรู้สึกว่า องค์ประกอบของทั้งหมดของฟรีนมันคือ Family หมดเลย
อืมอืม
อืม
ในชีวิตฟรีนก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ที่มันเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของฟรีนในตอนนี้
อืม
คือไม่สามารถเอาใครออกได้ตอนนี้จากตรงนี้จริงๆ
อืม
เพราะรู้สึกว่าเรามีชีวิตเพื่อตัวเราเอง เพื่อแฟนคลับเพื่อแม่แล้วก็ฟัฟฟี่อยากให้แม่สบาย
ครับ
อยากให้ฟัฟฟี่มีคนคอยให้ข้าวตลอดเวลา
ครับผม
แล้วก็มีแฟนคลับก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับฟรีน เพราะว่าเขาเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆหนู
อืม
อืม
ตลอด แล้วก็คอย
อืม
support ในทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
แล้วก็อยากให้เขาได้เห็นผลงานหรือว่าทุกๆอย่างที่ฟรีนกำลังตั้งใจทำเพื่อพวกเขาจริงๆ เพราะว่าพวกเขาเป็นคนเสพ พวกเขาเป็นคนดู พวกเขาเป็นคนเห็นสิ่งนั้น
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะแบบทรยศกับการที่พวกเขา
อืม
เต็มที่กับเราเหมือนกัน ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟรีนไม่อยากให้หายไปจากชีวิตเลย
อืมอืม
เท่าที่ฟรีนจะทำได้ แล้วก็ตัวฟรีนเองที่อยากขอบคุณตัวเองตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยเก่งเก่งแล้วเก่งมากแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้แล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ตัวเองก็เป็นอีกคนที่ต้องนึกถึงตลอดเวลาว่าสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่เป็นอยู่โอเคหรือเปล่า อนาคตมันจะโอเคกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่อยากให้เขาลืมตัวเองเลยสักวันค่ะ
อืม
อืม
ต่อไปมาสลับที่เบกกี้เบกกี้เขียนว่าอะไรครับสามบุคคลสำคัญเบกกี้เขียนว่าขึ้นมาจาก my family fans แล้วก็ออกเสียงว่าไงนะฝรั่งเศสเนี่ย
ปงปง
บองบอง
บงบง
ปงปง
บงบง
อ่ะ
ปงปง
ทำไมถึงเป็นกลุ่มคำเหล่านี้ครับ
ก็ โอเคจริงๆอ่ะเวลาให้เลือกคนสำคัญอ่ะยากมากสำหรับหนู เพราะว่าหนูอาจจะรวม <laughs> ใน family like most important is family ไปเลยอ่ะ
อืม
ก็คือ my mom my dad my brother บอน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 โบบะ
อืม
<laughs> คือ they เป็นทุกอย่าง they เป็นทุกอย่างของหนูเลยอะเป็น
ครับผม
my biggest my biggest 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 supporter แม้ว่าจะทำอะไรอะก็จะมี
อืม
they อยู่เคียงข้างตลอดแล้วก็คอย support วันไหนที่ผิดพลาดวันไหนที่ทำอะไรไม่ถูกก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยนะ
อืมอืม
ก็แค่แบบไม่เป็นไรเอามาเอาใหม่ try again
อืม อืม
แล้วก็อีกคนที่ให้อยู่ใน family ด้วยก็คือแฟนคลับ
ครับผม
my Becky's Angels
อืม
คือเขาเป็นทุกอย่างเลยแบบ แม้ว่าทำอะไรอะเขาก็พร้อมที่จะ support เราอะ
ครับ
no matter what it is อะแล้วก็ แม้ว่าหนูเจอข่าวอะไรในวันนั้นอะข่าวดีแบบ exciting อยากเล่าให้ใครฟังอะแล้วไม่มีใครเล่าให้ฟังอะ
อืม อืม
หนูจะไปเล่าให้เขาฟัง <laughs> คือเหมือนเขาพร้อมที่จะฟังเราตลอดเวลา
อา
แม้ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
เออ
หรือว่าวันไหนที่เรา happy ที่สุด เขาก็จะ happy กับเรา หรือวันไหนที่เราเศร้าที่สุดเขาก็จะเศร้าไปกับเรา
อืมๆ
อ๋อก็เลยจะคอยบอกกันว่าเออเป็นร่มให้กันละกัน
ว้าวอืมมันเหมือนเป็นพรเหมือนกันนะการที่เรามีกลุ่มคนแบบนี้
Yeah ใช่ ใช่ มันบางที I don't know who to say it to แล้วก็ but there's them, yeah.